คลิปละ
เรียบร้อย
ไปกัน คิดยังไงว่าถ้าทีสองมันขับได้
ที่90เอ
ไอ้ที่90ดีเกียเมื่อกี้มองไม่เห็นตรงตา ไปไว้แล้วสมองเฮียเรื่องรถ ไปไว้แล้วไอ้เฮียไม่ได้เล่นนานสัตว์ดิ
แม่งมี Striker ด้วยนะ
มีสไตรเกอร์113ก็มีมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่มีวะ
ไม่มี
เอ้ย กูลืมแต่งปืนใช่ไหมใช่กูติดเลเซอร์มา2อัน โอ้
นี่อะไรด้านไหนครับ
PMC
พิมพ์สี่
คิดว่าน่าจะ PMC
กูเอาระเบิดมา กูขว้างระเบิดเข้าไปอะ
ไม่ต้องนะยิงขนาดนี้แล้วมันจะไม่ปรากฏการณ์ขึ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้โหปืนโง่มาก
เกินว่ะ
ทำไมเลเซอร์ติดข้างๆว่าไม่ชอบเลย เลเซอร์ติดข้างอุ้ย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 อะไรอะไร
พิมพ์สี่ อ่ะ
ใครโดน PMC ยิง
ไอ้ภู <laughs> เกือบแล้วมึง
ยังไม่เฝ้าโลเนาะ
ยัง <laughs> สัตว์เกือบแล้วมึง
ทำไมแม่งต้องเป็นกูตลอดวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
แม่งแบบภาวนาให้กูตายเหรอวะ ขโมยของ
The fuck กูจำเป็นต้องขโมยของมึงด้วยเหรอ
มันจำเป็นเหรอวะไอ้เหี้ยเว้นแต่กูแบบจะเกรียนมึงเอาของมึงไปขายหมดอะแค่นั้นแหละ
ขายก็เฟนอะไอ้เหี้ยเหมือนช่องวอลคายอะ
<laughs>
แค่นี้แล้ววะ
กูแล้วรักน้องกูจริงๆเลยไอ้เหี้ย
ฝั่งซ้ายไปแนนเคลียร์ยัง
พี่เพิ่งเข้ามารู้เอง
อ๋อ เดี๋ยวดูเต็นท์พยาบาลเต็นท์อาหาร โอเคแห้งเอ้ยไม่แห้งแม่งเพิ่ง drop เสร็จกูบัตรเซ็ตเอาไว้ทำ
เช็คกันดีๆนะ
บางทีมีเข็มมิว drop นี่ฮาเลยนะ เดินอ้วนๆกลับบ้าน ไป อันนี้ได้ไหม ซอมิวเลยไหม
เดี๋ยวพี่กะจะสำรวจแคมป์พยาบาลแป๊บนึงแล้วก็
หาของ
จะไปเลย
ไม่ติดไปไอ้เลเซอร์แม่ง2อันเนี่ยติดไว้ก็ได้ แต่ค่อยออก raid แล้วค่อยไปแต่ง ถึงจะดูทุเรศเลย
แคมป์พยาบาลไม่มีอะไรไปดีกว่า
ไปเดี๋ยว ตัวนี้เคลียร์ละ
เออตรงหน้าเต็นท์น่ะอย่าลืมเช็คด้วยนะเผื่อมีไอ้ ตรงทางเอ้ยเขียสแคป เอา เย้ย ไอ้เหี้ย
กูเห็นคนบ้าตัด
อะไรวะโดนระเบิด PMC เหรอ
ใช่มันมี PMC นั่งดักยิงพี่อยู่ใช่ ว่าเดี๋ยวผมดำของให้
นั่นไม่ใช่ของกูไอ้เนี่ย AK เอายาไปยากระสุนนะเอาไป
โอเคพี่ เชี่ยแม่งตกใจหมดเลยกูสัตว์กูสะดุ้งไอ้เหี้ย ตกแท็กพี่ของผมแล้ว
PMC วิ่งมาด้านหลังยิงเงี้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีโดนแบบโดนระเบิดเฉยเลยงงชิบหาย
กู มันนั่งอยู่ตรงนู้นนะพี่ <laughs> ไหนศพ
อย่าลืมไอ้เนี่ย เครื่องกระสุนส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ใน เออ พี่ในกระเป๋าพี่มันมีอันนี้อยู่นะ จะถอดกระสุนออกมาเลยก็ได้นี่
ไม่พี่ผมจะเอาไปเล่นอยู่ไหนวะปืน
เออ
มาเนี่ย เดี๋ยวยิงเสร็จเดี๋ยวผมโยนให้
เฮ้ย กูขอเอมีซูเอสอง
เอาไปเลย
เออในกระเป๋ามันมีไอทีไอกระเป๋าT20อยู่นะในกระเป๋าของพี่อะ
มึงเอารถแท็กมึงไปเลยเต้
เอามาโยนดูดิ
ทุเรศชิบหายอยู่ดีจะโดนก็โดนดื้อ
ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งลงข้างพี่เนียนนี่เหี้ย
ๆทุเรศสัตว์อะ ทำไมแกไม่เอาของแกยัดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าเออ
เอ้ยไอ้เหี้ยของแม่งไม่จำเป็นละค่อยคัดทีหนึ่ง
ทิ้งไปซองบุหรี่ แกไม่ใช้อะไรไม่ใช่เหรอซองบุหรี่
ไม่ได้ใช้
จำไว้อันไหนที่มันของสำคัญสำคัญก็เก็บไว้ก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืม ไปบู
กูเจอกระสุนเจาะหกว่ะ
เหี้ยเนี่ยตานี้เปิดมาคอนเทนต์เลยเหี้ยคอนเทนต์แรกพี่แนนโดนระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้สัสเอ้ยอยู่ดีจะโดนก็ดื้อจะโดนดื้อๆก็โดนฮะ
ที่ผมเห็นเอนี้เว้ย PMC อะมันนั่งอยู่เฉยๆเว้ยผมก็นึกว่าเออเห็นมันนั่งยิงพี่เว้ย ไม่คิดว่ามันจะโยนระเบิด
พี่ไม่เห็นมันเว้ย
<laughs>
เพราะว่าเมื่อกี้มันพี่เจอ scav วิ่งผ่านหน้าพี่ไปไงคือมันวิ่งเข้ามาประชิดตัวพี่ไงพี่เลยต้องยิงแม่งก่อน
อ๋อ จบแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ผมว่าเพิ่งยิงยิงเสร็จไปเห็นมันนั่งยิงเฉยยิงเสร็จไม่รู้มันปาระเบิดนะเจอมีอะไรเกิดนะ
เออ
เป็นไงภูเดี๋ยวกูขึ้นเขา
ออกกู
เออเต้เธอเออแกจะเอาปืนพี่ไปใช้อะก็เอาไปเลย
โอเคพี่ ยังไม่เคยเล่นนะปืนเนี่ย
ยกให้เลย
ไม่มี
ปืนแม่งเหมือนทำจาก
ไม่ได้แต่ง
3D Print ไอ้เหี้ย
เสียง
ฮะ
มันเป็นปืนเก็บเสียง
อืม
อันนี้ตัวเวอร์ชันตัวไม่แต่ง
เออผมชอบแบบเวอร์ชันนี้มากกว่านะมันดูดีกว่า เฮ้ยกูคิดอะไรออกวะ
เครียดอ่ะ
นี่ดีกว่า <laughs> นี่เพิ่ม movement <laughs> พี่แดน เพิ่ม movement พี่
ทำไปเพื่ออะไร
อ๋อ มันทำให้เราจับปืนสะดวกขึ้นพี่ อ๋อมันไม่ช่วยเฮียหรอกไม่รู้ในเกมช่วยอะไรหรือเปล่า แต่มันทำให้
ใครบอกว่าช่วย
มองใกล้ขึ้น
โอ้ยเสียเจอเมื่อกี้ไปแม่ง what the fuck เลยกู
เฮ้ยแม่งมีตัวเดิน
แม่งทำพี่เกาหัวจริงนะเมื่อกี้
แล้ว
เป็นผมผมก็งงไอ้เหี้ยอยู่ๆจะระเบิดแล้วระเบิดไอ้เหี้ย เจอแล้ว
ไม่เจอ กดอะไรนอนวะ X
กด X
กูกด Z แล้วแม่งไม่นอน
เฮ้ยอะไรเดินวะ
สแคปสแคป มีปืนระเบิดไหมวะ
ไม่มีอะ
Scav แม่งมีไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พีนี่อันเชอร์
เฮ้ยมึงว่าใช่ปะ
น่าจะใช่
มึงจะ rotate เล่นอีกเขาหนึ่งวะ
Scav เหี้ย
กูพอง
อ๋อ
ไอ้บู ไอ้บู
ฮะฮะ ฮะ พ่อมึงอ่ะ
อะไร
โอ้แม่งตายเหี้ย
เกิดที่อะไรขึ้น
ไอ้บูมันยิงไม่โดน ไอ้มันยิงอะไรวะ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้บูมันยิงไม่โดนพี่
เฮ้ยกูเห็นละไอ้เหี้ย
ย้ายจอเฮ้ยมึงเห็นปะ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
มึงเห็นปะเซตซีโร่
เห็นแล้วไปใส่โม่งไอ้เหี้ยกูเห็นบอสไอ้เหี้ยไปใส่โม่ง
200 ไอ้คิดมันยิงไม่โดน เฮ้ยแต่มันเดิน detect เราไม่ได้ไหม นั่นบอสปะวะ ยิงอะไร เมื่อมันหลบไปยัง
ไหน หงุดหงิดว่ะ
เอ้ย อะไรมันยิงอะไรวะใครมันเคาะอะไรวะ
ไม่ด้านหลังไอ้เหี้ย
ยิงอะไรกัน มึงเห็นว่ามุมมึงอะ
กูได้ออกเกมเข้าใหม่เนี่ย
ดันไหม
เฮ้ยไม่มีตัวเลยตรงโกดัง
ไหนกูดัง
แคบ
พ่อมึงเลยสแคปในเหี้ย อ๋อสัตว์ที่ฝ่ายหิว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 
อาหารหมด
หิวหิวหิว
กูมีอาหาร
กูมีอยู่กูรู้มาจากศพพี่แนน
ไอ้สัส เฮ้ยมันเหลือจะเชื่อ
ประเด็นคือสิ่งที่หายแม่งไอ้เหี้ยศึกยิงศึกปลาแม่นด้วยไอ้สัตว์ระเบิด
ไอ้สัตว์อยากจะป้าแม่นก็แม่น
อะไรวะน่ะ
มันตีนที่ไหน
สเคป
น่าจะไอ้โซนลึกสุดแล้วหรือเปล่าวะน่าจะสุดแล้วมั้ง
สุดแล้วสุดแล้ว
สโคปยอดนิยมหนึ่งแต่
โอ้โอ้โอ้กูติดโอ้โอ้
<laughs> ไอ้สัตว์ ดันเข้าไปปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ลวงอะไรไอ้เหี้ย แล้วยังเหรอ
เออ ไม่ยิงโดนเกาะกูเต็มเต็มเลย
จะดันเข้าไปใกล้ไหม
ไป
เฮ้ยกูเจอแล้ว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  ล่วงไอ้300 เมตร <laughs> ตายแล้วไอ้เหี้ยสตันเวนอะ แต่จะขาดมันแล้วไอ้เหี้ยนี่แหละงานยากของแท้ พี่แนนใส่ลูกเลยใส่ลูกเจาะอะไรมาวะพี่ ลูกเจาะอะไรพี่
จอไอ้นี่กึ่งจอสี่
อ๋อ
ที่ซื้อได้เรื่อยๆอะ
เป็นลูกน้อง
ล่วงปะ
ร่วง
เอ๊ะ
ทำเป็นเหลือเด็กเลย
กูฮิวก่อนนะเดี๋ยวกูฮิวนึง
ไม่อยากโดนก็โดนเหลือจะเชื่อ
ไปรูศพแล้วก็ออก
อย่าลืมรู้หาคีย์การ์ดกันด้วยนะ
นั่นแหละ
ส่วนใหญ่จะเจอเป็นศพลูกน้องอะจะเจอเยอะสุด
ลูกน้องไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน
ถ้าอยากหาง่ายๆไอตัวปั๊มตัวจิ้มสติม คุณไหนเช็คนะ
ได้เลย
เหี้ย
ไม่มีตัวด้านล่าง
<laughs> เจอคีย์การ์ดวะถ้าเจอกูขอน
เออ
เฮ้ยตรงไหนวะ
ตรงภูเขา ขวา ไม่เจอ มันวิ่งหายไปไหน
อ้าวหายไปไหนวะ เฮ้ยกูได้เสียงทางซ้าย กาไปยิงแม่งเลย
ให้กูรู้ศพ
เออรู้มึงหาคีย์การ์ดให้กูพอ ถ้าเจอกูขอกูขอแค่นั้นแหละที่เหลือเอาไปเลย
แล้วทำไมไม่รูดเองวะ
ไอ้สัตว์ นี่ไง
ระวัง
กูดำ
ล่วง
ใช่ไหม
ล่วงละล่วงละล่วงละหมดละ มีอะไรวะ
มีในวิชามึงเอาไปขาย
โอเคจัดมา
กูขอซื้อ
เก็บเออเก็บทั้งพวงมันอะเต้ไม่ทั้งพวงมันดิเออ
BGP เอากูเอา
โอ้ยเฮียเฮีย
ใส่ไม่ได้วิชาทำเหี้ยอะไรวะ
มันใส่อัตโนมัติไอ้สัส
เติมแมนอยู่ไหน
บ้านหลังสองจะเป็นเซฟ
อืม เดี๋ยวดูก่อนเดินดูแถวนี้กัน
น้ำดีซะด้วย
ใช่
เก็บ หลังได้ใช้ มีเครื่องมัน ไม่ต้องเก็บหรอกขายไม่คุ้ม
เย้ไม่ขึ้นมาเยอะไอ้สัตว์หน้ากากไม่ขึ้นมาเยอะ
โอ้ STGCC
ฮะ
แม่งกระสุนหมดพอดี
ไหน
ไอ้เหี้ยตรงกู
กำลังว่าเฮียอะไรวะ ครับ เฮีย เฮียแม่งเฮียวะน่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวนะข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ย เฮียวะน่ะ
กูฉีกมอมพีแป๊บ
เจอแล้วนะ
มิสเตอร์แมนตายกันหรือยัง
ตายแล้ว
แค่ลูกน้อง
กาบมันจะมีอยู่ประมาณ3ตัวเองนะ
วิ่งตามหลังมึงอยู่เต้
เออ
ไม่เอาแบบกูนะคอนเทนต์แบบกู
ล่วงละ สแคป
เติมแบนนี่มึงยิงอยู่ไหน
เตอร์แมน มันหลายนัดจังวะ
โอเคปาตองแม่งนำของเหี้ยไปแล้ว
มันเหินกู ฝากไว้
ไอ้นี่ของที่กูไปลงแลบนะอ๋อ เอ้ย
ก็นะ
ไอ้เหี้ย
ไหนกูไหนที่จีกูอยากเห็น
อันนี้มัน อ๋อไม่
ATG อ่ะ
เออไหน
เอ้ยไม่ใช่ STG ไอปืนเนี่ยไอเนี่ย
ปืนอะไรวะ
SVT
อ๋อไอสัตว์ไอ้เหี้ย แต่ปืนขายได้ดีอยู่นะ นี่สตุดแมนเนี่ย สตุดแมนเสียงเหี้ยอะไรวะ โอเค เฮ้ย คีย์การ์ดเหลือง
นะ
คีย์การ์ดเหลือง
ไอ้เหี้ย คุ้มละไอเต้แม่งคุ้มละเจอคีย์การ์ดเหลือง
แต่กูอยากได้คีย์การ์ดแลบอยู่ ไปเปิดกล่องสตุดแมน แม่ปืนนี้มันดีจริงๆเลยว่ะพี่ รักเลย
ปืนไหน
เนี่ยปืน เหี้ยแหละสไนพี่อ่ะ
ปืนสไนพี่นะ
เออ ไอสัตว์
อะไร อ๋อ แม็ก60เก็บแม็ก60ไปด้วยแล้วอย่าลืมเก็บตังค์ ที่ใส่หน้ากาก
โอ้ยลูกกูจะเอา <laughs> ทิ้งเนี่ย
ไอ้ของหนึ่งช่องอ่ะเอาไว้ในสายยมบาทสิ
ไปอยู่ในนู้นได้หมดไป
ตัวให้ว่างเข้าไว้ ไปหยิบได้แล้วแม็ก60ก็หยิบได้
อันนี้
ไม่ต้องอะเอามาแค่เงินไม่พอ
PMC PMC วะ
ด้านหลังกูแคป
กูมึงเอาของได้นะกูโยนไว้ นี่เอาเชี่ยมันอยู่นี่วะนี่ของอยู่นี่ นี่โวตรงกู ตรงนี้สัตว์ เฮ้ย กูทำเหี้ยอะไรกูเมื่อกี้เนี่ย กูวิ่งกระโดด
โอ้ ลูกน้องไอ้เหี้ยลูกน้อง
ลูกน้องเหี้ยอะไรแต่สครับไอ้เหี้ยมันไปเอาปืนมาเมื่อกี้นี้ มีคีย์การ์ดไปว่าไอ้เหี้ย
ลูกน้อง สแคปเหี้ยอะไรไม่มีแบ็ค SVD
สเคปไอ้เหี้ยเดี๋ยวความดูศพสเติร์ดแมนไอ้สัตว์ สแคปมึงเชื่อกันปะ ศพมันอยู่นี่เนี่ยนอนเหม็นอยู่เนี่ย
โอ้ยเครียดจากเกาะทองถ้าเกิดบางทีเราซ่อมซ้ำบางทีมันก็กลายเป็นเกาะธรรมดา จะได้จัง อุตส่าห์ทำเกาะทอง
เสียดาย ยังจะมีแม็กให้พวกกูรู้ดีกว่าวะ ไปเถอะ กลับเตะ
โอเค
มึงกลับยังเตะ
กูอยู่ในโลกมืดปะเดี๋ยว
เออ
เมื่อกี้อยู่กูนึกเหี้ยไม่รู้กูโดดยิงหัวสกาฟไอ้เหี้ย เออ ต้องพยายามยิงให้ได้เม็ดเดียวนะภู มันจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุน
ควิกโคบ
กูสโคปแบบ
ชีวิตโคบ กล้องมันยังไม่ได้นิ่งเลย
310 องศากูสโคป เอ๊ะ
แม่ง
โอ้โห
เก็บ อะไรเนี่ย
รู้สึกคนพร้อมกันนะไอ้เหี้ย ไปดีกว่า
ก็น้ำตาลไปไอ้เนี่ยไอ้น้ำตาล70การ์ดเอาไปขายกับคุ้ม
ไปบู ขายได้ที่20,000
แม่งเจอคีย์การ์ดเหลืองนี้ไม่เจอคีย์การ์ดอยากแตกที่ไหน
อืม ปูยิงขากูหน่อย สัตว์ เออ สัตว์เอ้ย รอดาด